ผมไม่เข้าใจรูปคุณจริงๆนะเนี่ย นี่ระดับพื้นฐานวัฒนธรรมที่เป็นโปรเจกต์ของคุณ ว่าอย่างไรครับ คุณจันลง จุดประสงค์ของเนื้อหาทางด้านวัฒนธรรมของคุณ คืออะไร แต่ลองอธิบายผมฟังดูสิ วัฒนธรรมที่สับสนยังไงครับ หืม แล้วทำไมคุณไม่ว่าที่มันไม่สับสนล่ะ แล้วไง มันสับสนครับ มันชักจะล้ำหน้ามากไปแล้วนะ พัฒนาการเกินเหตุขาดเทคนิคและหลักการ นี่นายจุด ถ้าคุณไม่พอใจและทำงานตามแบบแผนแล้วก็ คุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทำงานมาส่งผมก็ได้ ผมถามแก่นของลูกคุณยังตอบไม่ได้เลย คุณคิดว่าคุณเป็นใครเหรอมีสมองเลิก ทำงานนอกลู่นอกทาง มาอธิบายมาสิเนื้อหาของวัฒนธรรมอยู่ที่ไหน การเสนอภาพของคุณอะไรคือแก่นและเทคนิคของการใช้สี ลองมองหาประเด็นมาตอบสิก็ไม่มีเลย ดูสิดูรูปของตัวเอง เหมือนพวกซาตานจุติแล้วบอกว่านี่เป็นวัฒนธรรม มันสับสนครับฮะวัฒนธรรมสับสน อะไรกันวะ มันสับสนครับ ก็พูดได้อยู่แค่นี้แม้แต่ตัวเองก็ยังไม่รู้จักงานของตัวเลย ผมบอกแล้ววัฒนธรรมมันสับสนก็ไม่ฟัง อาจารย์ลองออกดูสังคมข้างนอกบ้างสิ ว่ามันวุ่นวายสับสนกันแค่ไหนเอารัดเอาเปรียบแข่งแย่งชิงดีกัน เฮ้ย เบื่อจริงๆเข้าใจไหมผมเบื่อการกดขี่ที่อาจารย์ทั้งหลายอ่ะพยายามจะยิ่งใหญ่ อะไรกันวะผมก็มีอาจารย์ที่ปรึกษาผมอ่ะ เดี๋ยวคนนั้นว่าดีคนนี้ว่าไม่ดี มันยังไงกันเว้ย อาจารย์แต่ละคนอ่ะสอนให้เหมือนกันซะก่อนสิ คนโน้นอย่างคนนี้อย่าง ความรู้สึกนึกคิดของแต่ละคนน่ะให้มันเหมือนกันซะก่อนสิ ผมขอถามจริงๆเถอะ ความรู้เหมือนกันหรือเปล่าที่มานั่งสอนพวกเราอยู่ทุกวันเนี่ย แล้วพวกนักศึกษาจะไม่มีความคิดเห็นของตัวเองบ้างเลยเหรอ เงียบ ทุกคนเงียบเลย นี่นายจุด ถ้าคุณไม่พอใจหรือเบื่อ หรือคุณคิดว่าคุณมีความรู้ที่เหนือกว่าการเรียนที่นี่แล้วแล้วก็ เก็บลูกของคุณไปได้ไป จะไม่ได้ไปอีก อาจารย์ครับ มีความรู้ให้ใสสะอาด และใช้ศิลปะให้เกิดประโยชน์ หรือหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อสอนให้ดีจะดีกว่า อย่าทำตัวเป็นเต่าล้านปีที่กดขี่อีกต่อไปเลย ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ และนี่คือรายการถ่ายทอดเสียงพอดแคสต์ของ Stephan ในรีวิวหนังไทยในตำนานค่ะ สำหรับวันนี้เราพบกันในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับภาพยนตร์ไทยที่อยู่ในดวงใจของ Stephan อีกหนึ่งเรื่องและคิดว่า น่าจะอยู่ในดวงใจของแฟนหนังไทยหลายๆคนที่เป็นวัยรุ่นยุค หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ด้วยนะคะ คือภาพยนตร์เรื่องคนขวางโลกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นำแสดงโดยคุณวัชระสิทธิกุลและ อาจิกนวรัตน์นะคะ ก็เป็น หนังที่เรียกว่าอินดี้แล้วก็มีเนื้อหาที่ล้ำหน้ามากนะคะ เมื่อสักครู่ที่ต้นคลิปที่ ให้ฟังตัวอย่างนะคะ การโต้ตอบของพระเอกของเราคือนายจุ้นเนี่ยนะคะ กับอาจารย์สอนศิลปะนะคะ ก็มีการโต้เถียงกันเนื้อหาหรือบทภาพยนตร์เนี่ยก็ถือว่า ทั้งๆที่ หนังเรื่องนี้เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะ แต่พอเราเอาเอากลับมาดูอีกครั้งหนึ่งเนื้อหานี่เหมือนเพิ่งเพิ่งถ่ายทำในปัจจุบันนี้เลย <laughs> เพราะว่าจุ้นเนี่ยคงจะเป็นตัวแทนของ น้องๆเด็กๆเยาวชนในสมัยนี้ที่อยากจะระบายออกอยากจะพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับ ครูบาอาจารย์หรือผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองได้ฟังบ้างอะไรประมาณอย่างนี้ คือจุ้นเนี่ยก็จะเป็นเป็นลักษณะของตัวแทนของวัยรุ่นหัวขบถ ก็คือเขาก็จะมีความเห็นที่แตกต่างไปจากคนส่วนใหญ่ในสังคม อันเป็นที่มาของชื่อหนังเรื่องคนขวางโลกนั่นเองนะคะ แล้วก็นี่คือผลงานของเพิ่มพลเชยอรุณนะคะ ผู้กำกับ ที่สุดแสนจะติสมากๆนะคะ หนังแต่ละเรื่องของผู้กำกับเพิ่มพลเนี่ยก็จะเป็นหนังสะท้อนสังคมนะ ไม่ว่าจะเป็นสัญชาตญาณโหด ชีวิตบัดซบ เมืองในหมอก เมืองขอทานอะไรเนี่ยที่เอ่อเรียกว่าขึ้นชื่อนะคะ ผู้กำกับคนนี้นะ วิธีการเล่าเรื่องวิธีการ ถ่ายภาพนี่เรียกว่าสวยงาม professional ทีเดียวนะคะ เป็นอีกเรื่องนึงเนี่ยที่อยากจะแนะนำให้น้องๆที่เกิดไม่ทันเนาะลองหามาดูเพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้ก็จะมีฉายอยู่ในเคเบิลนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะ อย่าง Cool Channel นะ ก็เอามา rerun ให้พวกเราได้เห็นกันนะ ก็เป็นเรื่องราวนะคะของจุ้นนะคะ เด็กนักศึกษาศิลปะนะคะ ซึ่งจุ้นเนี่ยเขาเป็นลูกคนรวยอ่าเรื่องเรื่องย่อนะคะ ก็โดยคุณพ่อคุณแม่ก็ นำแสดงโดย เสี่ยบุ้ยบุญนันท์นะคะเล่นเป็นคุณพ่อของจุนแล้วก็คุณเมตตารุ่งรัตน์ก็เป็นคุณแม่นะคะก็คือว่ามีลูกชายนะแล้วก็หวังว่าลูกชายคนนี้จะเอามาสืบทอดกิจการอันใหญ่โตธุรกิจ ทั้งหลายแหล่นะคะ แต่ปรากฏว่าตัวจุนเนี่ยกลับมีความคิดที่ผิดแผกแตกต่างไปจากพ่อกับแม่ก็คือว่าเขาชอบเรียนศิลปะและก็มักจะมองทุกอย่างเนี่ยไม่เหมือนกับที่พ่อแม่และคนต่างๆรอบตัวเนี่ยมองทำให้มีปัญหากับทุกคนที่อยู่รอบตัวแม้กระทั่งมีปัญหากับแฟนตัวเองด้วยนะคะจนกระทั่ง จุนเนี่ยก็ไปจับพลัดจับผลูนะไปมีเรื่องมีราวแล้วก็ได้ไปพบกับนางเอกของเรื่องคือ อาจิกนวรัตน์นะคะก็เรียกว่าทรงผมเก๋มากเลยนะในเรื่องนี้นะอาจิก นะคะไม่ทราบว่าใส่วิกหรือว่าผมจริงนะคะหยิกฟูมาเลยนะคะเป็นแบบในในยุคนั้นนะนะเก๋มากเลยในยุคนั้นก็เรียกว่า จุนเนี่ยก็หนีออกจากบ้านเนาะเออแล้วก็ไปอยู่ในสลัมแล้วไปวาดรูปไปอยู่กับเด็กๆอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็คือเป็นเป็นเป็นชีวิตในฝันของเขาในอุดมคติของเขาแต่เขาก็พยายามที่จะขายรูปของตัวเอง ให้กับคน เพื่อที่จะนำเงินเนี่ยมาใช้จ่ายแต่ว่า ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรก็ ถูกคุณพ่อคุณแม่ตามหาแล้วก็พากลับบ้านไปอีกนะคะพาไปพบจิตแพทย์อะไรต่างๆนานาเรียกว่า โอ้เป็น เป็นเป็นเป็นพล็อตหนังที่ไม่ค่อยจะมีในหนังไทยในในในยุคนั้นๆนะนะคะซึ่งตัว Stephan Nai เนี่ยชอบเนื้อหาแปลกประหลาดนี้มากแล้วก็ มีฉากที่ประทับใจมาจนถึงทุกวันนี้ก็คือฉากที่จุนเนี่ยหรือคุณวัชรสิทธิกุลเนี่ยนะ นำเอาภาพเขียนนะคะภาพผ้าใบเอที่เขาวาดลงในผืนผ้าใบนะคะที่เป็นแคนวาสนะ แล้วก็เอาขึ้นหลังม้านะขึ้นหลังม้าแล้วก็ ขี่ม้ามาตามถนนในกรุงเทพนะคะในในในประมาณปีสองห้าสองเจ็ดนะคะแล้วก็ขี่ม้าไปจนถึง ที่มหาวิทยาลัยเพื่อเอางานเอาภาพของตัวเองไปส่งอาจารย์มันเป็นซีนที่ประทับใจมากเพราะเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอคนแบบนี้มันก็มีด้วยเหรอ <laughs> ที่ว่าโอ้ไม่สนใจรถไม่สนใจถนนไม่สนใจอะไรฉันจะขี่ม้าของฉันใครจะทำไมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออผู้ชายคนนี้ติสดีนะอะไรอย่างงี้อีกอ่าประกอบกับคุณ อ่าวัชรสิทธิกุลเนี่ยก็เป็นคนที่อ่ารูปร่างเนาะ นะฮะทรงผมเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยก็ แต่งได้เหมือนได้แบบว่า เป็นนักศึกษาศิลปะจริงๆนะคะ และดูแบบงงๆชีวิตดีนะคะ เป็นผมทรงรากไทรยาวในแบบที่นักศึกษาศิลปะ ในในยุคนั้นเนี่ย รวมถึงยุคนี้ด้วยเนาะก็อาจจะชอบนะคะชอบไว้ทรงนี้กันอะไรเงี้ยเพราะมันดูแลดูเป็นศิลปินดีนะคะก็เรียกว่า เป็นหนังแปลกใหม่ให้อารมณ์ที่ แปลกแตกต่างออกไปเนาะเพราะมันไม่ใช่หนังเกี่ยวกับพวกรักโรแมนติกหรือแอคชั่นบู๊ แหลกลานอะไรกันนะคะแต่ว่าเป็นหนังเหมือนกับ หนังที่พยายามจะหาคำตอบให้กับบางอย่าง ของสังคมนะคะให้กับคนที่คิดไม่เหมือนคนอื่นเขาเนี่ยค่ะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่เราเอามารีวิวให้ฟังวันนี้ส่วนความคมชัดของสีสันของฟิล์มนะคะ ที่เคยดูล่าสุดเนี่ยรู้สึกว่า จะสวยงามแล้วก็ชัดเจนมากถ้าหากว่ามีโอกาสได้ดูนะคะแหม เรียกว่าดูสบายตาและสีสันแล้วก็จะได้เห็น การแต่งกายวิถีชีวิตในยุคนั้นๆด้วยนะคะก็ได้ย้อนกลับไปดู วิถีชีวิตในอดีตด้วยนะคะสำหรับคุณวัชระสิทธิกุลเนี่ย เล่นหนังเรื่องนี้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ก็เบนเข็มไปสู่วงการละครโทรทัศน์โดยโดยการนำแสดงเรื่องละครเรื่องลูกผู้ชายไม้ตะพดนะคะปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ทางช่องเจ็ดนะคะเราจำได้ว่าจะเป็นละครตอนเย็นๆเนาะประมาณที่ว่าเราเลิกเรียนกลับมาจากโรงเรียนแล้วเราก็จะได้ดูลูกผู้ชายไม้ตะพดนะคะในในยุคนั้นนะเรารู้สึกว่าแหมมันเท่มากเลยนะ <laughs> ก็ไปเอาไม้กวาดบ้างท่อนไม้อะไรบ้างก็มามาตีเล่นกับน้องๆเด็กๆแถวบ้านนะคะเรียกว่ามีอ่าคุณวัชระเนี่ยเป็นไอดอลเลยนะตอนนั้นนะก็ถ้าก็มาโด่งดังในเรื่อง นี้และก็ มีผลงานละครกับทางช่องเจ็ดมาอีกหลายเรื่องรู้สึกว่าปัจจุบันก็จะยังแสดงอยู่ด้วยใช่ไหมคะก็น่าน่าจะ อยู่ในวงการอยู่นะ เราก็ยังคิดถึงท่านนะเพราะว่าได้ดูหนังเก่าๆแล้วก็แบบเออนี่คนนี้หายไปไหนอะไรอย่างนี้ สำหรับเรื่องคนขวางโลกเนี่ยก็เป็นผลงานการกำกับของ คุณเพิ่มพลเชยอรุณและก็เขียนบทเองด้วยรวมถึงถ่ายภาพเองคือรับสามหน้าที่เลยนะคะ แล้วก็มีผู้ร่วมแสดงนะคะก็มี คุณวัชระสิทธิกุลนะคะคุณนวรัตน์ยุกตนันท์คุณกิติยาโลหพันธ์คุณเมตตารุ่งรัตน์คุณกำธรสุวรรณปิยสิริคุณจุติพรอรุณรัตน์เสียบูวิบูลนันท์คุณสุมิตราบุญเกื้อค่ะและ คุณเจริญเอี่ยมพึ่งพรอำนวยการสร้างค่ะ Five Star Production เป็นผู้จัดจำหน่ายใบปิดที่สวยงามนะคะดูอาร์ตมากเลยก็คือคุณทองดีเป็นผู้วาดนะคะแล้วก็คำโปรยในใบปิดนะคะก็คือแหมเป็นการเรียกน้ำย่อยให้เข้าไปดูหนังได้อย่างดีเลยนะคะ ทำไมต้องพยายามเปลี่ยนแปลงชีวิตของผม แม้แต่ลมหายใจก็บังคับ นี่อันนี้คือคำโปรย เขาเป็นเยาวชนที่ทนไม่ได้กับระบบสังคม อาจารย์สังคม ผู้ปกครองผิดหรือเปล่า เมื่อมองเขาเป็น คนขวางโลกค่ะนี่ก็คือใบ คำโปรยที่อยู่บนใบปิดคนขวางโลก ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ก็เป็นหนังที่ประทับใจอีกเรื่องหนึ่งและเราก็ยังเราหวังในใจลึกๆว่าเราอะอยากให้มีการรีเมคหนังเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าเนื้อหานะไม่ได้ตกยุคตกสมัยเลยยังทันสมัยแล้วก็เหมือนจะใช้ได้กับปัจจุบันด้วยนะคะบทพูดอะไรต่างๆเนี่ย แหม แล้วก็เราคิดว่านะถ้ามี casting ดีๆนะคะนักแสดงที่ เหมาะสมนะก็มารับบทเป็นจุ้นได้นะจุ้นในยุค สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยแหมก็ คิดว่าหนังเรื่องนี้จะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งได้นะคะก็หวังใจไว้ว่านะจะมีการรีเมคอีกสักครั้งหนึ่งนะคะก็จะรอติดตามดูนะคะ ค่ะนี่ก็คือรายการพอดแคสต์รีวิวหนังไทยย้อนยุคในตำนานของ Stephan Nai ค่ะสำหรับครั้งหน้าเราจะมารีวิวหนังเรื่องไหนกันก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้กับ Stephan Nai ด้วยนะคะขอขอบคุณทุกท่านค่ะในการติดตามฟังติดตามชมนะคะอาหารดีหล่อเลี้ยงชีวิตภาพยนตร์ดีหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ